อากาศวันนี้ร้อนมากเลยค่ะ นี่เลยเห็นไหม121 องศา ตายตายลูกเดียว กำลังจะไปซื้อไก่เอลโปโยโลโก้กินค่ะ วันนี้วันพุธของยายกินไก่หน้าอกเนาะ เจ้าแม่กาเขาก็ยืนสบายอยู่ในที่ของเขา ที่ใครที่มัน ถึงแล้วเหรอเอลโปโย
เอลโปโย
เอลโปโยโลโก้
Drive thru หรือเข้าไป Drive thru ดีกว่านะ
ใช่แล้ว drive thru ดีกว่า
ไม่เจอ
อุ๊ยเราจะได้ซาวซ่าไหม
ได้
ขอซาวซ่าเยอะๆ
Oh, hi. We need a family dinner. 10 piece. You only have leg and thigh. You don't have the combination? Yes, uh-huh. Can I have a chip? Big bag? Yep. Churro, please. Just order the churro. Can I have large drink?
ซาลซ่าเอามากินเป็นสลัดได้อร่อย
Both of them small? Two of them. What do you have? It is your Diet Coke.
มามามารอหมารอ ลืมให้หมากินนะวันนี้มันต้องยุ่งแน่เลย
วันนี้ทุกคนอีกไซส์ไม่ได้ออกมาหลายเดือน
ไม่ได้ออกมาข้างนอกนาน สนุกแน่นั่งกินในรถไม่ได้นั่งนานแล้วนะ ตอนนี้ก็ทำการถ่ายทำว่ามีอะไรบ้าง นี่ค่ะไก่ย่างเอลโปโยโลโก้ ต่อไปก็เป็นชิปหนึ่งถุง ไม่ใหญ่แต่ก็พอกิน
เด็กๆนี่
แปลกใจว่าทำไมลุงฉาสั่งบรอกโคลี่เนาะ ชอบกินบรอกโคลี่เหรอ
มันไม่มีอย่างอื่นนี่มี bean
ข้าวโพดข้าวโพดไง
อ๋อ
ข้าวหนึ่งถ้วย ขับไปขับมาขึ้นมาเป็น 124 แล้วจ้า ร้อนมากนะเนี่ยวันเนี้ยในรถเหมือนกับว่ามันไม่เย็นเลย แอร์สู้ไม่ไหว
125แล้ว
โอ้ยตายตายตาย แล้วเจ้าหมาตัวนี้ล่ะ
แล้วก็เดินอยู่นี่
ฮะ แล้วเจ้าหมาตัวนี้ล่ะ อันนี้ก็คือซาวซ่ายกถ้วยกินได้เลย เหมือนกับสลัดนะ ร้อนนะร้อนมากเลย เปิดแอร์มันก็ไม่ได้เปิดเลยอ่ะ นี่ขนาดชิ่งแอร์สุดเลยนะ ดูหน้าแดงก่ำเลยนะ ทั้งมันด้วย จริงๆอ่ะ ร้อนมากเลยอ่ะ อากาศบ้าบออะไรก็ไม่รู้
123เมื่อกี้125หรือ120
เป็นอุปสรรคต่อการกินมากเลยอ่ะ ร้อนๆแบบเนี้ยเนาะ กินก็ไม่อร่อยกลับบ้านละ แต่ยายกินอย่างอร่อยเลย เข้ามาซอยบ้านละนะเจ้าไม่กะเขาแอบดูยายกิน ยายกินอย่างอร่อยเลยอ๋อหออร่อยอยู่คนเดียวเลยนะ <laughs> โอเค เข้าบ้านแล้วค่ะ ร้อนมากค่ะ โอเคค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย